สวยสวย นก แต่
เอ้ามันคือมันคือว่าง
ผมประกล้าว่าคำจะฉี่อยู่ในวัดสวยสวยนก แต่
นาสีว่าเบิดเว้ย
ประกล้าว่าแตกจังวะ
ว้า
บินความไปพักกระเดาผู้ใดมักผัวเขาขอเสียงหน่อยแล้ว
บ่ได้เกี่ยวกับพี่จินตลาบ่
จ้าหนูขึ้นบ่ได้แม่จ้า
ฮะ
หนูขึ้นบ่ได้
หนูขึ้น
เพลงพี่จิน
ขึ้นเพลงพี่จินบ่ได้
จ้ามันสิใจขาดแม่จ้า
ห่วย นึกว่าขึ้นรองเท้าบ่ได้ ลองขึ้นเบิ่งดูลองขึ้นจักหน่อยขึ้นหม่องใดบ่ได้
วิงวอนเจ้าแม่นางนอน ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า ลูกขอวิงวอนเจ้าแม่นางนอน จ้า
เอ้ากำลังมวนน่ะ หมูป้านี่มันเป็นหมูป้า
หมูแป่
โอ้ยกี่เดียดเด้
มาหาว่ากูงี่เง่ากูก็เป็นของกูอย่างนี้ มึงไม่แหกตามมาดูดีๆตอนมึงมาจีบกูใหม่ๆ มาหาว่ากูเรียกร้องแค่ทวงของที่กูเคยมีมันผิดตรงไหนกันนี่ทวงของดีที่กูเคยได้ กูแย่อย่างนั้นอย่างนี้ทีตัวเองอะดีจนเวอร์โถพอมาริโอเมาเลอร์ ฟังแล้วอยากอ้วกใส่ ลองส่องกระจกหน่อยนะก่อนมึงจะเที่ยวว่าคนอื่นไม่มีกูมึงจะสะอื้นเป็นคนอื่นจะทนมึงไหม ถ้ารักรีบดูแลด่วนถ้ารักรีบดูแลด่วนก่อนกูชวนเพื่อนสาวออกเที่ยวมีตัวพ่อตัวใหม่มาเกี่ยวแล้วมึงจะเสียใจ
ผัวข่อยนี่เดี๋ยวนี้เราติดผู้สาวตัวพ่อใหญ่
โอ้ ว่าสันเถาะ
ข่อยซ่อมเบิ่งมาโดนแล้ว
เออ
เหตุการณ์เหตุงานกับขาดขาดเขินเขินบ่เป็นตาไปหน้ามาหลังเว้ย
จังสันดอกติ
ใจคนมันอยู่หม่องอื่นพุ่น
โอ้
หมู่ก็เตือนอยู่เด้เพิ่นก็ไปโม้ให้เขาฟังสันตัวเรื่องในมุงกับสาวอันนั้นน่ะ
มันเป็นหยังในมุงยุงกัดบ่
มันบ่แม่นยุงกัดพ่อใหญ่
แน่เป็นหยังนั่น
เพิ่นก็ไปโม้ให้หมู่ฟังว่าได้เขาขึ้นละสี่เทื่อหาเทื่อพุ่นตัว
ว้าย
ปัจจุบันน่ะนะ ว่าแม่นตลาดนัด
มันเป็นหยังล่ะซุ่มแซวขนาดบ่
บ่แล้วเดือนหนึงมีสองเทื่อนั่นแล้ว
ว้าย
ข่อยคิดว่าข่อยสิป้าเดี๋ยวนี้
เศร้าเศร้าเศร้าลูกเอ้ยเงินสิห้างคนสีซาให้กลับไปคุยกันเบิ่งอีกสักวันไป
ยังสิได้กลับไปคุยกันอีกอยู่คันสิไปอยู่นำกันอีกคือเก่าหั่นเจ้าสิเฮ็ดได้บ่
สิให้มันเฮ็ดอีหยังแน่ล่ะ
เอาเพิ่นไปคุยให้หมู่ฟังว่าคืนละสี่เทื่อหาเทื่อบ่แม่นบ่
เออลองเบิ่งสักก่อนลูกเอ้ยอดเอาอดเอา
ฟังเบิ่งย่านบ่ผ่านดอกพ่อ
เอา
คันกูฟังความพ่อความแม่กูแต่งงานกับบักกะเด็ดไอ้กะเด็ดตั้งแต่มื้อนั้นชีวิตกูก็บ่ตกต่ำแบบนี้มามาละเหและล่อนแบบนี้ไปคาบลูกมึงหนีคันมึงบ่มีปัญญาเลี้ยงมันขี่สู้มันกินบักสันดานหมา
แม่ แม่อย่าไปเด้อแม่